สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องบัวไทยสะใภ้อิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้จะช่วยในเรื่องอ่าปัญหาในส่วนของคนปัญหาที่เป็นสิวนะคะ จะช่วยรักษาสิวช่วยกระชับรูขุมขนช่วยให้ผิวยาวอ่อนเยาว์กว่าวัยนะคะ และยังช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสยังช่วยเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ใครที่ผิวหมองคล้ำสีผิวไม่สม่ำเสมอผิวมันนะคะ สูตรนี้ช่วยได้เลยนะคะโอเคค่ะเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันมั่งนะคะนี่เลยนะคะทุกคน ส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้กล้วยนะคะ ให้เราใช้กล้วยแบบงอมๆหน่อยนะคะเขาถึงจะหวานเขาถึงจะไม่ฝาดนะคะ ให้ใช้แบบงอมๆแบบนี้หน่อยนะคะ ใช้กล้วยนะคะ ในส่วนของกล้วยนะคะเขาจะอุดมไปด้วยโพแทสเซียมเขาก็จะมีคุณสมบัติกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดทำให้เลือด การไหลเวียนของเลือดของเลือดไหลเวียนได้ดีขึ้นนะคะ ส่งผลทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งสุขภาพ แถมสารอาหารต่างๆเยอะมากเลยนะคะ ในกล้วยนะคะนะคะ กล้วยยังช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่า ทำให้เกิดเซลล์ผิวใหม่นะคะ ผิวพรรณจึงอ่อนเยาว์กว่าวัยอยู่ตลอดเวลานะคะสำคัญกล้วยยังช่วยแก้ปัญหาสีผิวไม่สม่ำเสมอได้ด้วยนะคะ เราจะใช้กล้วยแค่นิดเดียวนะคะ เราจะไม่ใช้เยอะนะคะ เอาพอประมาณหน้าเราเนาะ หน้าใครหน้ามันนะคะ นี่นะคะ จากนั้นเราก็จะปอกนะคะ เอาแต่เนื้อของเขานะคะ ขนาดว่างอมแล้วก็ยังไม่งอมเท่าไหร่นะคะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นให้เราใช้ส้อมนี้นะคะ บด หรือใครจะไปบดในตะแกรงก็ได้นะคะ ส่วนตัวจะบดกับส้อมแบบนี้เลยนะคะส่วนผสมของเราตัวต่อไปคือ ข้าวโอ๊ตนะคะ ในส่วนของข้าวโอ๊ตเขาจะกักเก็บความชุ่มชื้นได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเขาจะช่วยปลอบประโลมผิวช่วยรักษาสิวช่วยฟื้นฟูผิวนะคะ และยังช่วยดูดซับความมันส่วนเกินบนใบหน้าของเราได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสนะคะ เราจะใช้ข้าวโอ๊ตอยู่ที่ประมาณ หนึ่งช้อนชานะคะ นี่นะคะ ตัวต่อไปคือน้ำมันโอลิฟนะคะ ถ้าใครไม่มีก็ใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นหรือ baby oil จอห์นสันหรือน้ำมันเมล็ดถั่วอัลมอนด์แทน ได้เลยนะคะ ถ้าใครไม่มีน้ำมันโอลิฟบางคนก็ถามน้ำมันมะกอกตัวเดียวกันไหมกับตัวที่ทำกับข้าวใช่เลยนะคะ ตัวนี้แหละนะคะทำกับข้าวได้ด้วยนะคะ ในส่วนอของน้ำมันโอลิฟก็จะทำให้ผิวของเราชุ่มชื้นก็จะอุดมไปด้วยวิตามินอ ีมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระเหมาะกับ ทุกสภาพผิวเลยนะคะ ในส่วนของอน้ำมันโอลิฟเราจะใช้น้ำมันโอลิฟอยู่ที่ หนึ่งช้อนชานะคะ เรามาคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ เราจะไม่ทำข้นและเราก็จะไม่ทำเหลวเกินไปนะคะใครอยากให้กล้วยเขาละเอียดนะคะเราสามารถไปบดกับตะแกรงได้เลยนะคะหรือจะเอาทุกทุกอย่างเนี้ยไปปั่นรวมกันก็ได้เลยนะคะแล้วแต่สะดวกนะคะ นี่ค่ะ เรามาพอกกันเลยค่ะเลยนะคะอาวุธของเรานะคะ พอกไปเลยค่ะ สูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ สามถึงสี่ ครั้งเลยนะคะ นี่นะคะเราพอกแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ปล่อยทิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะแล้วเราก็ไปล้างออกนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันตอนล้างออกแล้วนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนหน้าตาที่ไปล้างออกมาแล้วนะคะ หน้าเต่งตึงใสดีมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะเต่งตึงใสขึ้นมาได้ในระดับหนึ่งเลยนะคะโอเคนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะยังไงก็อย่าลืมไปทดลองทำใช้ดูนะคะใครอยากมีผิวที่ดีผิวที่สดใสห่างไกลริ้วรอยนะคะโอเคค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะมีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ